สวัสดีค่ะเบญนิสสันค่ะ วันนี้นะคะเบนจะพาไปชมนะคะ Nissan New Almera VL สีแดงนะคะ คันนี้แต่งสวยมากเลยนะคะ เป็นแต่งชุดแต่งนะคะ เป็น Amortis นะคะ ทรง Lumga ชุดแต่งเนี่ยจะเป็นสีดำตัดกับสีแดงทำให้รถดูสวยสปอร์ตมากเลย ไปชมกันเลยค่ะ เริ่มต้นที่ด้านหน้าก่อนเลยนะคะ สเกิร์ตด้านหน้าอย่างที่เบนบอกเลยนะคะสำหรับทรงนี้เขาออกแบบให้มีสีดำเงานะคะ ตัดกับสีแดงของตัวรถนะคะทำให้รถดูสปอร์ตยิ่งขึ้นนะคะสำหรับรุ่น VL เนี่ยด้านหน้าเนี่ยค่ะเขาก็จะมีไฟตัดหมอกให้ด้วยนะคะ แล้วก็มีกล้องรอบคันให้สำหรับรุ่นนี้ VL นะคะ ตัวล้อแม็กนะคะสำหรับคันนี้ เป็นล้อแม็กเดิมจากโรงงานนะคะทำสีดำเงาค่ะ สวยเลยนะคะ ด้านข้างนะคะสเกิร์ตก็เป็นดำตัดแดงเนาะแล้วก็มีคำว่า Amortis อยู่ด้านข้างใต้กระจกมองข้างตรงนี้ด้วยนะคะ สำหรับคันนี้ภายในนะคะทำเบาะหนังแล้วก็หุ้มคอนโซล หุ้มแผงประตู เป็นสีไวน์แดงนะคะ ส่วนตัวเบาะก็เป็นสีดำตัดกับสีไวน์แดงค่ะ มาชมด้านหลังกันนะคะ สปอยเลอร์นะคะ เป็นทรงนี้เลย เป็นทรงแนบนะคะ แล้วก็สเกิร์ตด้านหลัง สีดำตัดสีแดง แล้วก็มีท่อหลอกให้นะคะ 3 ท่อแบบนี้ค่ะ ด้านท้ายนะคะ เบนก็ใส่ในส่วนของถาดท้ายด้วยนะคะ ในรุ่น VL นะคะ จะมี blind spot มาให้นะคะ ก็จะเตือนตรงนี้นะคะ ตรงกระจกมองข้าง ถุงลมนิรภัยนะคะ รุ่น VL มีมาให้ทั้งหมด 6 จุดด้วยกันเลยนะคะ ก็จะมีอยู่ที่พวงมาลัย 1 จุดนะคะ แล้วก็ด้านหน้าฝั่งผู้โดยสาร 1 จุด แล้วก็ที่เบาะคู่หน้านะคะ แล้วก็เป็นม่านนิรภัยนะคะ ให้ 2 จุดด้านหลังค่ะ ผ้ายางนะคะ ก็จะเป็นผ้ายางกระดุมเข้ารูปให้แบบนี้เลยนะคะ สวยๆเลย สำหรับลูกค้านะคะที่สนใจ New Almera นะคะ ตอนนี้เบนจัดโปรโมชั่นอยู่นะคะ ทั้งรุ่น V แล้วก็ VL นะคะ ดาวอยู่ที่ 39,000 บาทนะคะ ลูกค้าก็จะได้ชุดแต่งสวยๆ แบบนี้เลยนะคะ ลูกค้าท่านใดสนใจก็สามารถติดต่อเข้ามาที่เบนได้เลยนะคะ ที่เบอร์ 0956429425 นะคะ ยังไงวันนี้ก็ฝากกดไลค์ กดติดตาม กดแชร์ YouTube ให้เบนด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ